กับสวัสดี FC น็อตตี้ครับวันนี้อยู่ผมอาจารย์น๊อตตี้พี่ว่าน้องๆเจ้าของยูทูบช่องอาจารย์น๊อตตี้พารวยเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์พอดีอาจารย์วันนี้เป็นคนขับรถนะครับก็กำลังจะขับรถพา ลูกน้อง <laughs> ไปธุระนะครับ ครับ
แต่เขากล้องแล้ว
ก็วันนี้
ขับรถพาเขาไปทุก
ครับเดี๋ยววันนี้เอาฮานอยกันเลยนะครับฮานอยวันนี้ เด่น9ฟัน9เอา ฮานอยวันนี้เด่น9ฟัน9รูด9วิ่ง9นะครับ98 99 96 92 93 90ฟังอีกเถอะ98 99 96 96 0 0 0
อัดไม่แล้วนะ
92
นี่แหละมันยังเลี้ยว
93แล้วก็90ครับขอโทษนะครับพอดีลูกน้องมันหัวขวน
ไปเลยว่ามาถูกเลย
98 99 96 92 93 90 3ตัวมี989 986 982ฟังอีกครั้ง989 986 982เม็ดเดียว9889ขอพูดเป็นภาษาอีสานถ้าน้อยเข้ามือนี่รูดเก้านะมี98 99 96 92 93แล้วก็90เลข3ตัวมี989 986 980เม็ดเดียว98ไปครับฝากลูกศิษย์ทุกคนกดไลค์กดแชร์อาจารย์ขอขับรถต่อก่อนไปแล้วครับวันนี้ก็เหมือนเดิม วันที่3มกราคมเจอกันประมาณบวงสรวงวันนอตตี้แล้วก็ถ้าวันนี้ปังอีกก็จะนำผลไม้9อย่าง1ชุดดอกกุหลาบ99ดอก1ชุดและไข่5แผงมาถวายปู่องค์ดำปู่เวทนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกองค์เป็นพยาน สวัสดีครับ